จากอดีตเด็กโรงงานสู่มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของฮ่องกงค่ะ นี่คือเรื่องราวของชายผู้ผ่านวิกฤตในชีวิตมานับครั้งไม่ถ้วน แต่เขาเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็นโอกาส จนกลายเป็นมหาเศรษฐีที่มีทรัพย์สินมากกว่า สามสิบหกจุดเก้า พันล้านเหรียญสหรัฐ ชายผู้นี้มีชื่อว่าลีกาซิงคุณลีกาซิงเนี่ยนะคะ เติบโตมาในครอบครัวที่ยากจนค่ะ หลังจากที่ย้ายมาจากจีนนะคะ ก็มาอาศัยอยู่ในฮ่องกงได้ไม่นาน พ่อเขาเนี่ยก็เสียชีวิตลง ทำให้คุณลีกาซิงเนี่ยต้องลาออกจากโรงเรียนเพื่อหางานทำนะคะ ในการเลี้ยงครอบครัว ทั้งๆที่มีอายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น เขาเริ่มทำงานในโรงงานผลิตพลาสติกแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งต้องทำงานหนักมากถึง สิบหก ชั่วโมงต่อวัน แต่นั่นนะคะก็กลายเป็นโอกาสที่ทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ทั้งหมดภายในโรงงานค่ะ ในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยเขาตัดสินใจก่อตั้งบริษัทโรงงานผลิตสินค้าพลาสติกเป็นของตัวเอง เดิมทีเนี่ยนะคะ ผลิตสินค้าของเล่นพลาสติกค่ะ แต่เห็นว่ากระแสของดอกไม้พลาสติกในตอนนั้นเนี่ยกำลังเป็นที่นิยม จึงหันมาผลิตดอกไม้พลาสติกที่มีสีสันสวยงาม แล้วก็มีราคาที่ถูกกว่าเจ้าอื่นด้วยนะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมาก ทำให้บริษัทของเขาเนี่ยกลายเป็นผู้ผลิตดอกไม้พลาสติกรายใหญ่ของเอเชียนะคะ แล้วก็ส่งผลให้คุณลีกาซิงเนี่ยนะคะ มีฐานะร่ำรวยมากขึ้นนะคะ แม้จะผ่านมาหลายวิกฤต การชุมนุมที่ทำให้เศรษฐกิจฮ่องกงต้องหยุดชะงัก แต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ และการอ่านเกมที่ชาญฉลาดของคุณลีกาซิงไปได้ค่ะ จนถึงตอนนี้นะคะ ในวัย เก้าสิบหก ปีเนี่ยคุณลีกาชิงเนี่ยเขาได้รับฉายาว่าเป็นซุปเปอร์แมนแห่งเกาะฮ่องกงเลยทุกคน แล้วก็ถูกยกย่องนะคะ ให้เป็นเหมือนแบบว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์แห่งเอเชีย ครั้งหนึ่งคุณลีกาชิงเนี่ยเคยกล่าวไว้ค่ะว่า ไม่สำคัญเลยว่าคุณเนี่ยจะแข็งแกร่งหรือมีความยิ่งใหญ่มากขนาดไหน หากคุณใจไม่ใหญ่พอ คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จ เราได้เรียนรู้อะไรจากมหาเศรษฐีเบอร์หนึ่งของฮ่องกงบ้างคะ คุณเนยจะสรุปให้ฟังข้อแรกนะคะ คนส่วนใหญ่คนทั่วๆไปอ่ะเห็นอะไรก็เป็นอุปสรรค แต่คนรวยหนักๆ คนรวยแบบเศรษฐีเขาเห็นอะไรก็เป็นโอกาส ข้อที่สองค่ะ คนส่วนใหญ่เนี่ยใจกระจอก เวลาเจอปัญหาเจออะไรก็กระจอกยอมแพ้ง่ายๆ แต่คนสำเร็จยิ่งใหญ่หรือคนที่เป็นระดับตำนาน หรือคนที่เป็นเศรษฐีอ่ะ เวลาเขาเจออะไรอ่ะ เขาทำให้ปัญหานั้นมันกลายเป็น springboard ให้เขาแบบเติบโตก้าวกระโดดแล้วก็สูงขึ้นค่ะ วิธีคิดเนี่ยสำคัญมากกว่าวิธีการนะ ดังนั้นใครที่เจอปัญหาอยู่ใครเจออุปสรรคอยู่นะคะ พิมพ์เตือนสติตัวเองเลยว่าทุกปัญหามันเพิ่มปัญญาให้กับฉัน